สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายนักล่าทุกๆ ท่าน มื้อนี้ก็ติดภารกิจครับ มื้อนี้มาส่งของตกค้างบ่ได้ลง ก็เลยมานอนเฝ้าโรงงานให้เขา ช่วงที่เฝ้าโรงงานก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยเอามีดกับไม้มาเหลาตอกนำครับ ได้มาสองคู่ เป็นตอกติวไม้ไผ่บ้านครับ คู่แรกนี่ก็ลงน้ำยาแล้ว เหลาแล้ว ลงน้ำยาก็เลยเอามาเข้าลองเบิ่ง คู่นี้สิเป็นใบใหญ่จักหน่อยครับ ฟังเสียง นี่ประมาณนี้ อีกคู่หนึ่งครับ คู่นี้เพิ่งเฮ็ดแล้วหมาดๆ เลย หุ้มยังบ่ทันแล้วอยู่ เมื่อกี้เอาอันไฟแช็กลน ลนไปลนมา หัวไฟแช็กดีดป้องออก มิดจัดเลยบัดนี้ เลยบ่มีไฟแช็กลนอันนี้ซ้ำ ก็เลยได้ส่ำนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นตอกติวคือกันครับ แต่ว่าความยาวก็สิยาวกว่ากันจักหน่อยหนึ่งครับ นี่เนาะ ยาวกว่ากันจักหน่อยหนึ่ง ประมาณ 2-3 เซนครับ อันนี้ที่ใบมันก็สิน้อยจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ใบที่ประมาณนี้ ประมาณนิดนึง เปรียบเทียบกันกับคู่นี้ คู่นี้ที่ใบใหญ่ครับ นี่ ใบใหญ่ นี่ครับ เนี่ยใบใหญ่ อันนี้คู่นี้นี่ ใบใหญ่สุดก็สิประมาณนี้ครับ ใบน้อยก็น้อยอีหลี นี่จังซี่ครับ อันนี้ใช้ข้างละ 21 ใบครับ อันนี้คู่นี้ 18 ใบ ฟังเสียงครับ นี่ครับ บ่ปล่อยเวลาให้มันเสียถิ่มไปซื่อๆ เฮาก็เอาเวลามาเฮ็ดเครื่องมือหากินครับ เฮ็ดตอกแล้วครับ ตอนนี้เฮามีตอกแล้ว พรานใหญ่มีตอกแล้ว ขาดอยู่สองอย่างครับ เวลากับหนู เฮ็ดแต่ตอก แต่บ่รู้ว่าสิไปหาหนูทางใดมาสั่น พอสิให้หนูมาเข้า มันหายากอีหลีครับ หายากคักยากแน่ คือ พ่อใหญ่สรยุทธลาวอ่านข่าวนั่นแหละ วิกฤตหนูโคราช ผมว่านี่จักหน่อยนี่ มันสิสูญพันธุ์เด้เนาะ <laughs> สมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่ ย่างหายิงเอา ย่างหายิงเอาจากตีนบ้านไปหา ย่างเลยบ้านไปจักกิโลหนึ่งนี่ หาย่างนำเลาะข้างทางคนเจ็ดแปดคน หาย่างเลาะยิงเอา ได้คืนละเก้าโต 10 โตนี่ มีแต่บักใหญ่ๆ ผากับผาขี้กระตือกับซุมบักอันสับไก่ทั้งเทิง ย่างหายิงเอา สมัยที่พรานใหญ่มาเป็นเขยอยู่บ้านนี่ทีแรก ปีแรกๆ ไปนำเขาเจ้า แนวบ้านพรานใหญ่ที่ไปหายิงหนู ได้หนูมากินนี่ ต้องไปถางทาง อ้อยข้าวเปียก อ้อยถางทางเกลี้ยงแปนมินลินเนี่ย ยามย่างไป ต้องคอยย่องคอยนี่ไปเอา บัดนี้มาอยู่บ้านเขาเจ้า มาอยู่บ้านเขาเจ้า เขาเจ้าพาไปหา ย่างเตะป่าเตะดงควกควกไป เขาเจ้าฟังเสียงมันตื่น เสียงคนย่างมันก็แล่น เสียงคอกแคก ฮึ หนูซั่น เอาหาลัดกันบัดนี้ ลัดกัน สี่ห้าคนลัดกันคนละทาง ยิง ได้คืนหนึ่งนั่น เก้าโต 10 โต พอกิน บัดนี้ต่อมาก็ พรานใหญ่นี่เป็นคนรุ่นแรกๆ ครับ ที่เอาวิธีการหากินแบบบ้านเฮา เอาข้าวไปกองอ้อย เอาไปหาถางทาง เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ถาม เฮ็ดหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น ทำไมถึงทำอย่างนั้น เนี่ย นี่คนโคราชเนาะ พรานใหญ่ก็บอก เอาไว้จั่งซี้น่ะ กองข้าวจั่งซี้ ให้หนูมันมากิน เฮาบ่ต้องไปย่างหา เฮาหยอดข้าวไว้หม่องใด เฮาก็ย่างมาโลด เขาเจ้าก็พากันงึด <laughs> เขาเจ้าพากันงึด แต่ก่อนไปหาก็นำเขาเจ้าย่างกันเป็น 4-5 กิโล ทั้งไปทั้งกลับ จั่งค่อยได้กิน แต่ว่าก็ถือว่าหาง่ายครับ ถือว่าหาง่ายในหว่าง 4-5 ปีคืนหลังนี่เนาะ โอ้ บ่แม่น 4-5 ปี ไปเป็น 10 ปีแล้ว บัดนี้พอมันเริ่มมีอันแนวนี้มาเนี่ยครับ เนี่ย อันแนวแคกๆๆๆ เนี่ย ปรากฏว่า หนูมันออกมาง่าย มันหากินง่าย มันตายง่าย มันได้ไว หนูก็เพาะพันธุ์บ่ทันครับ มันก็เริ่มหายากขึ้น จากเลาะบ้านก็ต้องออกไปไกลบ้าน ไปต่างถิ่น ไอ้ตัวนี้ยังบ่เท่าไหร่ครับนี่ ตัวนี้บ่เท่าไหร่เด้ เจอบักบ่วงซิ่ง กับวงเดือน อันนั้นแฮงคัก อันนั้นแฮงคัก เพราะหยังติ เพราะว่าถ้าจั่งเฮาสั่นตอกนี่ครับ หนูใหญ่หนูน้อย เฮาสั่นตอกก็ดี หรือเฮาอ่อยเข้ายิง หยอดเข้ายิงก็ดี หนูเข้ามานี่ เฮาสิเลือกเอาว่าเฮาสิยิงเอาตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวใดน้อยเฮาก็บ่ยิง ตัวใดใหญ่ขึ้นมาพอตัวงามๆ จักหน่อย เฮาค่อยๆ ยิง แต่อันบ่วง หนูมันแล่นนำทางนี่ มันบ่ได้แม่นว่าแต่หนูใหญ่เนาะ หนูน้อย หนูนิด หนูซิง หนูหยังก็แล่น บางตัวติด ตัวน้อยบ่เอาก็ถิ่ม เว้าพื้นผู้ลางคนดอกเนาะ ผู้เขาเจ้าดีก็ดี อันหนึ่งบัดนี้ กับวงเดือน สารพัดเหยื่อ สารพัดสูตร สารพัดหัวเชื้อ ขนกันมา หากันมา หนูมันมากินเหยื่อ มันมาถืกกับ มันก็บ่ได้เลือกว่าต้องตัวใหญ่เท่านั้นจั่งสิมากิน ตัวเล็กตัวน้อย ตัวนิดตัวน้อยก็มากิน หลายมื้อเข้า หลายคนเข้า หมายหนึ่งเนี่ย บ่รู้ว่านายพรานจักกี่นายพราน กับจักกี่ร้อยหลัง บ่วงจักกี่ร้อยคัน วนเวียนกันมาเนี่ย ให้พรานใหญ่ถามแหน่ว่า หนูมันสิเหลือรอดได้จั่งใด เนี่ยครับ ฝากไว้ให้คิดเนาะ พี่น้องเนาะ ถ้าตราบใดก็ตามที่ผู้ที่เอิ้นตัวเองว่านักล่า เอิ้นเจ้าของว่านักล่า สายล่าเนี่ยนะครับ ถ้ายังบ่เปลี่ยนความคิด ถ้ายังบ่เปลี่ยนทัศนคติในการหาในการล่า เอาปริมาณ เพื่อหยัง ตักตวงโอกาสสร้างรายได้ ราคาพุ่งสูงเท่าใดก็แฮ่งขวนขวายหากันมา อันนั้นเขาเอิ้นว่าหาแบบล้างผลาญครับ อนาคตต่อไปมันสิบ่มีหนูให้เฮาหา ต่อให้ตอกสิวิเศษขนาดใดก็ตาม ตอกเทวดา ให้พระอินทร์ลงมายืนสั่นก็ตาม พระอินทร์ตัวเขียวๆ เนี่ยลงมายืนสั่นเนี่ย ถ้าลองมาโลด ถ้าบ่มีหนู ก็หนูมันบ่มี เจ้าสิไปสั่นจนแขนหลุด มันก็บ่มีคือเก่า มันเพราะหยัง มันติดกับติดบ่วงตายดับแนวไปแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติของการหา หาแต่พอกิน เฮ็ดคอนเทนต์บ่ เอ้า หาถ่าย เฮ็ดวิดีโอถ่าย ตัวหนึ่ง สองตัว สี่ตัว ห้าตัว พอได้ผลงาน พออยู่พอกิน พอ ส่ำนั้นพอ ถ้ายังสิหาแบบล้างผลาญจั่งซุมื้อนี้น่ะ อนาคตต่อไปนี่ รุ่นลูกรุ่นหลานเฮานี่ เฮาสิได้เขียนรูปหนูให้มันเบิ่งเด้ ตอกซุมนี้เฮาก็สิได้แขวนไว้ข้างฝา ลูกหลาน เด็กน้อย เกิดใหม่ใหญ่รุ่น บ่ฮู้จักมันก็สิถามว่า แม่นหยังนี่พ่อใหญ่ โอ้ อันนี้ตอกตัวบักหำ ตอกตัวบักหล้า เอาไว้เฮ็ดหยัง ลูกหลานเด็กน้อยมันสิถามนะ เอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้หาหนู เอาไว้สั่น นี่ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่เป็นหนุ่ม พ่อใหญ่เป็นวัยรุ่น พ่อใหญ่เป็นหนุ่มนี่ เอาตอกนี่ไปสั่น แก๊ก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  หนูแล่นควกๆ มากัดตอก แล่นมาฮอดหัวโปรตีน มันแม่นอีหลีบ่พ่อใหญ่ หนูมันเป็นโตจั่งใด อันไหนคือหนู มันแม่นหนูหยัง หนูอันซุมมันกัดอันสายไฟอยู่ในตู้โทรทัศน์ ในอันโต๊ะหนังสือนั่นบ่ หนูซิงน้อยนั่นบ่ บ่แม่น หนูพุกแหม บักหล้าฮู้จักหนูพุกบ่ ฮู้จักหนูนาบ่ บ่ บ่เคยเห็น ต่อไปเฮาสิได้เว้าให้สู่ลูกสู่หลานฟังจั่งซั้น เป็นตำนานครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเนาะครับเนาะ เป็นความคิดความรู้สึกของผู้เว้านี่แหละ ของพรานใหญ่นี่แหละผู้เดียว ส่วนคนอื่นเขาเจ้าก็สิบ่ได้มีความรู้สึกความคิดแบบพรานใหญ่เนาะ นานาจิตตัง คนเฮาคิดบ่คือกัน เอาครับ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ครับ นี่ก็ฟังเสียงตอกไปก่อน จั่งค่อยมาคิดหาว่าเฮาสิไปหาเฮ็ดหมายใดจั่งค่อยสิมีหนูมาเข้าตอกเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ ใช้เวลามันเป็นประโยชน์อยู่หน่อยหนึ่งครับ เฝ้าโรงงานให้เขา <laughs> ครับ สำบายดีทุกผู้ทุกคน หาล่าก็ขอให้โชคให้หมาน ล่าแต่พอกินเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัย ไปหาแนวใดก็ให้ได้แนวนั้น ไปหาหนูก็ให้พ้อแต่หนูเด้อ บักลายสิ้นมียาวอลาดก็บ่ต้องไปพ้อมันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไป สวัสดีครับ